สวัสดีครับ อยู่ผมเวอร์จิเนียเกม Hollow Knight silksong อ่าเนื้อเรื่องเป็นไงไม่รู้เหมือนเดิม เราเป็น <coughs> ช่วงนี้รีวิวก็รีวิวไปนะฮะ ขอลดเสียงก่อน งานที่จะดัง โอเค ลุยเลย เมื่อวานแอบลองกดเข้าไปนิดหน่อยนะ แต่ว่ายังไม่เล่น เข้าไปประมาณลองสิบวิแล้วก็ออกมา โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มัน รีวิว รีวิวละ นี่กระโดด นี่ฟัน โอเค ไปไปลุยลุย มันจะมีเถาวัลย์ตรงนั้นนะเมื่อกี้ แน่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 ไอ้ตรงนี้จะมีเถาวัลย์นะ แล้วก็ต้องฟันไปตอนแรก แต่ผมเล่นไปแล้วเมื่อวานนิดนึง แค่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย มีตัวอะไร เฮ้ย จัดการได้ไหม โอเค แล้วตรงนี้มันโดดขึ้นไม่ได้วะ ฮึบ อ๋อ กดค้างนะมันจะโดดสูง เฮ้ย <coughs> ไอ้ขาวๆซ้ายบนมันหายไปอันหนึ่งว่ะ อ๋อ มันเหมือนพลังชีวิตของเราอะนะ โอเคเหลือสองอันเอง ชิบหายละ ฮึบ โอเค ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเลย ฮึบ ไอสัตว์ตกไม่ตรง อันนี้ได้ไหมโอเค ฮึบ โอเค ฮึบ เฮ้ย ต้องระวังนะ เฮ้ย โอเค แล้วทำไงให้เราได้นี่มาวะ ได้เลือดได้อะไรอะ กด บี อ้าว เอ้ย มันกลับมาเหมือนเดิมว่ะ ให้ไปไหนต่ออ่ะ เนี่ย ฮึบ ก็มันที่เดิมไม่ใช่หรือ เฮ้ย เกือบไปละ ต้องไปทางนี้แน่เลย ฮึบ ต้องฟันหรือเปล่า ฮึบ ไม่น่าใช่ น่าจะไปทางนี้ ไม่ใช่ ไปทางไหนอะ ฮึบ นี่มันทางเดิมเนี่ย ใช่ไหม ฮึบ ฮึบ ข้างล่างหรือเปล่า เมื่อกี้กูก็ลองแล้วนี่หว่า ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีแบบ กดดูแผนท่งแผนที่ไหม อันนี้คืออะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร ในปุ่มใน controller มัน ไม่มีให้กดอะเดี๋ยว แต่ในในคีย์บอร์ดมันมีนะ ผมดูรีวิวท่านอื่นมา มันมีให้กดดูแผนที่ดูอะไรด้วย มันโดดยังไงอะ อ๋อ มันสามารถเล่นในคีย์บอร์ดได้ X ก็ฟัน โอเค เดี๋ยวต้องไปดูอันนี้ก่อนแป๊บนึง อ่า controller อ่าดูคีย์บอร์ดดิ โอเค อ๋อ กด Tab จะจะดู map jump เป็น Z โอเค อ่า กด Tab ไม่ติด อ่า นี้ก็โดด กูแอบเล่นยากวันนั้นในคีย์บอร์ด แล้วขออนุญาตไปดูใหม่อีกรอบ <coughs> ใครที่ประสบปัญหาไม่รู้ว่าปุ่มไหนมาดูตรงนี้ได้นะฮะ อ่า นี่ กดมาที่ตั้งค่า option กด F skill tool Sprint Map กดตัว M เหรอ แล้วเป็นใน controller เนี่ยเราก็กดตัว M แล้วนะ มันขึ้นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปกัน ลองลองหาทางไปก่อน น่าจะทางนี้แหละ ป่ะ มันก็ไม่มีแล้วนี่หว่า กูพลาดอะไรไปอีกแล้ว ทุกเกมเลย ที่โดดน้ำได้ด้วย อ๋อมันลงน้ำได้ ฮึบ ฮึบ ไปยังไงต่อวะ ไปไม่ได้นะ แป๊บนึง เหมือนเดิมเลย ขออนุญาตดู คู่มือแป๊บ <coughs> แป๊บนะทุกคน เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะเนี่ย ไม่รู้ไม่ผิดนะนะ อืม Hollow Knight silksong โอเค สักครู่นะทุกคน ขอดูทางไปก่อนไปไงวะ งงจริง ไปยังไงนะ ไปยังไงต่อแล้วนะ ขอดูคู่มือก่อน เนี่ยในคู่มือมันก็ไม่ ไม่มีบอกอะเนี่ย หึ เหมือนผมเห็นอะไรในคู่มือแป๊บนึงว่าใช่ไหม ฮึบ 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 มันต้องขึ้นทางนี้กันนะ ฮึบ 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 เฮ้ยตกอ่ะ โอ้โห มามามา ฮึบ ฮึบ อ๋อ ไปทางนู้นไม่ได้เลยนะ ฮึบ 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 นี่นะ ฮึบ ก็คือดูจากคู่มือเขาก็วิ่งไปทางขวานี่แหละ เราไม่ทันได้สังเกตนะ มันไปต่อทางนี้ อึ๊บ โอ้ยเฉย อืม อืม ฟัน ฟันเข้าไป ปึ๊บ มันเหมือนมี อะไรขึ้นมาขาวๆอะทางซ้ายบนอะ นี่โดดไปไหนเนี่ย อุ้ยตก โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นใหม่ไปละ ต้องการดีๆนะ ฮึบ อุ้ย อืม โห ตกลงเลยอะ อืม โอเค แล้วกด บี ค้างนะ เหมือนกับว่า เราฟันในตัวพวกนี้หรือเปล่า มันก็เลยได้เลือดมาอย่างเงี้ยป่ะ ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บ โอเค เนี่ยจะไปทางนี้ต่อ โอเค ใช่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เดินช้าเลยว่ะ คืออะไรอ่ะ มันค้างเลยนะทุกคน เราต้องหลบไอ้น้ำนี้เปล่าวะ โดนเข้าไปรู้สึกจึกเลยนะ ฟันนี้มีอะไรปะเนี่ย ปึ๊บ โอเค อาจจะมีของแบบซ่อนอยู่อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันตัวเกมมันออกแบบมายังไง ฟันไว้ให้หมด เฮ้ย ต้องระวังนะ ปึ๊บ อืม โอเค เริ่ม สเต็ปเริ่มมี ปึ๊บ เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหม่เหรอ ฮึบ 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 เป็นจังหวะจังหวะไปนะ เอาเฮียโตยอะ อือ ตรงนั้นเหมือนมีหนามมีอะไรด้วยวะ ด่านเดินเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย มันขึ้นไปได้ เดี๋ยวขอไปสำรวจตรงนี้ก่อน โอ้ ตรงนี้ยากเลย ฮึบ เหมือนประตูแล้วอย่างนะไปไม่ได้นะ ฮึบ อ๋อ เข้าใจละ จังหวะมันวนลงอ่ะ ฮึบ เอาขึ้นเลย โอ้ โห ไม่ได้ว่ะ รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่ อืม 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 ต้องรอมันลงมาหาเรานะ ฮึบ อืม นี้ก็ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห กาจังหวะไม่ดีนะเมื่อกี้ ขึ้นไปเอาไงวะ ไม่ถึงอะ ต้องใช้ระยะหรือเปล่า ฮึบ ไม่ได้นะทุกคน ไปต่อนี่เหรอ ฮึบ โอเค มันก็ไปเรื่อยเลยนะ ไปไหนบ้างก็ไม่รู้ เป็นด้านบน ฟันเสร็จแล้วเข้าไปข้างใน นี่กูมาถึงไหนแล้วเนี่ย ทำไมมันเดินช้าอีกแล้วอะ มันเป็นอะไรอะ เหมือนพลังงานอะไรมันจะหมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ กลับมาละ ไม่เราขึ้นไปนั่งว่ะ นั่งเสร็จแล้วไงต่อ อ๋อ มันจะเหมือนมันจะเพิ่มเลือดให้เราหรือเปล่าหรือไง ฮึบ โอเค ทางนี้ไปต่อได้ ฟันในต้นไม้ยักษ์นี่แล้วก็ปึ๊บ หุย ไอ้เหี้ยบอสหรืออะไรวะเนี่ย ผมมีเสียงระทึกด้วย ฮึบ มันไม่มีแบบว่า อุ้ย มันปล่อยอะไรลงมาใส่เราเลยนะ อุ้ย มันไม่มีแบบท่าบล็อกท่าอะไรเหรอวะ ต้องหลบเดี๋ยว เฮ้ย โอเค หลบได้ ฮึบ หลบ หลบแล้วฟันหนึ่งจังหวะ หลบ โอเค ตอดไว้ด้วย ก้อนหินนะ ระวังก้อนหิน เฮ้ย มาแล้ว ไอ้เหี้ยตาย เรียบร้อย เอาใหม่ เอามันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาแล้วเนี่ย รอเดิมนั้นพุ่งมา ฮุบหลบ หลบแล้วฟัน โอเค มันจะปล่อยก้อนหินลงมา หลบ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  ฮุบหลบ โอเค ฮึบ มันก็โดนอยู่ดีวะ รอนพุ่งเลยจังหวะนี้ อึ๊บ หลบฟุบ มันจะตายเยอะเนี่ย กลับก่อนดิ กลับไม่ได้ด้วย ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย ตายอีกแล้ว อืม เกมมันก็จะประมาณเนี้ย ก็ให้เราแบบผจญภัยตะลุยด่านไปเรื่อยนะฮะ ก็สนุกสนุกดี แล้วขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว มันไปได้เหมือนกันนะทางเนี้ย อยากรู้กันว่ามันจะไปที่ไหน เมื่อกี้ทำได้ไงวะ โอเค โอเค โอ้ ตกยาวเลย อ๋อ เหมือนเราตายเริ่มใหม่ พวกนี้มันก็กลับมาไอ้ตัวพวกเนี้ย ก็ดูแผนที่แผน เออ นี่มันคืออะไรวะเนี่ย <coughs> ใช่ละ พอเราตายปุ๊บพวกนี้ก็กลับมา อืม มันไม่คือเหมือนหม้ออะไรอย่างวะ มันก็ไม่ตายสักทีนะ โอเคได้ละ อ่า ทางนี้ไปไม่ได้ ลองแล้ว ปึ๊บ เกมมันก็จะประมาณนี้ครับ ตะลุยไปเรื่อย <coughs> สนุก สนุกดี เพลินดี เอาเหี้ยตกมาอีกแล้ว อ๋อเนี่ย ไหนกูตกมาฟังคนนี้ดิ ก็ไม่เห็นมีอะไรให้เลย เกมแม่งหลอกกู ให้กูพยายามมา แล้วก็ไม่มีอะไรให้กู ปึ๊บ อ้าว ตกยาวเลยว่ะ ฮึบ ฮึบ โอเค ไปต่อ ไปฆ่าไอ้ตัวนั้นมัน <coughs> ฮึบ โอเค เฮ้ย อ๋อ มันนึกว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไม่มีนะ อันนี้มันเหมือนมันเป็นแท่นเป็นอะไรให้เรานั่งแล้วชาร์จพลังอะไรเงี้ยวะ เดี๋ยวลองดูดิ เอาใช่ด้วย จริง ชาร์จพลัง อันนี้เหมือนวิหารอะไรสักอย่างนะ เหมือนเราอยู่ใต้ดินในป่าหรืออะไรเนี่ย ด้วยรังอะไรสักอย่างวะ ฮึบ โดดหลบ เราต้องโดดฟันมันเหรอวะ ฮึบ ฮึบ หลบ มันต้องกระโดดเนาะ กูงงแล้วเนี่ย กูจะสู้ไงดี อ๋อ โดดฟันหัวมันได้นะ ต้องหาจังหวะดีๆ โอเค เข้าใจละ โหระยะไม่ได้ อืม มันได้แค่สองทีเองอะ เนี่ย มันก็ไปโดนไอ้ ไอ้หางมันอยู่ดีอะ โอเค เฮ้ย โดนตัวมันไม่ได้วะ โดนตัวมันปุ๊บเลือดไหล เลือดลด เลือดลด แต้มลดตลอดเลย โอเค เดี๋ยวก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค เกมก็น่าเล่นอยู่ครับ ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกัน โอเค ใครสนใจก็ ซื้อใน Steam ได้มีขาย อืม ช่วงนี้ไม่รู้เกมลดราคาหรือเปล่านะ อ่า โอเค ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ